ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน
อาจารย์ นี่คือ
วันนี้เป็นวัน ที่อากาศก็ ร้อนแต่เช้า <laughs> แต่โชคดีเราได้ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ซึ่ง ให้ความร่มเย็น เป็นต้นไม้ที่มีเถาวัลย์ คงสภาพเป็นต้นไม้ ป่าใหญ่ แต่อยู่กลางกรุง ถ้าเราทั้งหลายสังเกตดู เราก็จะรู้ว่าการที่เราอยู่ในห้องแอร์ เย็นสบาย จะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง เป็นความเย็นจากธรรมชาติ ฉะนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงใช้ชีวิต นอกห้อง สี่เหลี่ยม นั่นหมายความว่าเสด็จออกไป จากวัง ไปแสดงธรรมใต้ต้นไม้ใหญ่ ไปอยู่กลาง หุบเขากลางป่ากลางนา ถ้าโยมไปอินเดีย คุณโยมก็จะรู้ ว่ามีต้นโพต้นไทร ต้นอชปารณิโครธ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยเต็มท้องนา เป็นที่อยู่ของสัตว์สัตว์เลี้ยง เต็มไปหมดอยู่ที่นี่ฝูงหนึ่งเป็นร้อยสองร้อยตัว เพราะว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยกิ่งก้านสาขามัน เบ่งบานเบิกบาน ใหญ่โตมโหฬารมาก เขาเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะ เขาก็เลยเรียกชื่อ ต้นไม้ต้นนั้นว่าอาชะแปลว่าแพะ ปาละแปลว่า เลี้ยง นิโครธแปลว่าต้นไทรต้นไทร สำหรับคนเลี้ยงแพะเอาแพะมาแพะมันวิ่งเข้าไปเองเพราะมันเย็นเย็น มันเย็นมากๆเลย ก็เลยเรียกว่าอาชะปาลนิโครธ ก็จะอยู่ตามท้องไร่ท้องนา ตามสวน อินเดียตอนนี้ ร้อนที่สุดตอนเนี้ย จะห้าสิบองศาแล้วคุณโยม บ้านเราแค่สี่สิบสอง สี่สิบสาม เราก็จะอยู่ยากแล้ว แต่อินเดียเนี่ย แตะห้าสิบแล้ว ในยุโรปเองก็ เดือน มิถุนา เดือนมิถุนาเนี่ยสามสิบเจ็ดองศา ยุโรปนะไม่เคยมีมาก่อน ปีที่แล้วอาตมาภาพไป เมืองที่หนาวหนาวหนาวอย่างสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมิถุนายนสามสิบเจ็ดองศา โรงแรมไม่มีแอร์รถไม่มีแอร์อยู่ไม่ได้ฝรั่งไม่เคยติดแอร์ ในที่สุดก็ต้องติดแอร์หมดแหละ พวกเราทั้งหลายที่เกิด ในยุคที่อากาศผันผวนแปรปรวน โรคภัยไข้เจ็บมาก อากาศ อุณหภูมิก็ดี โรคที่มาทางอากาศก็ดีสูดลมหายใจเข้าไป ก็จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่มองไม่เห็นตัว ทุกคนจึงต้องมีผ้า ปิดจมูกปิดปาก แสงแดดที่ร้อนก็กระทบผิวกระทบลูกตาเรา มนุษยชาติเนี่ย ถ้าหากร้อนมากๆก็อาจจะสูญพันธุ์หายไปจากโลกนี้เหลือแต่ เอ ไอ เหลือแต่มนุษย์ ที่ไม่มีจิตวิญญาณ มนุษย์ที่ไม่มีกิเลส ไม่มีจิตวิญญาณไม่มีกิเลสแล้วแต่ใครจะสั่ง ใครจะสั่งใครไปทำอะไรที่ไหนอยู่ที่ว่าใครเป็นคนกดปุ่มโปรแกรม อยู่บนดาวเทียมกดขึ้นไปบนดาวเทียมดาวเทียมสั่งมา เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์ เพราะมันมีตัว control มีตัวกำหนด เราเป็นตัวของตัวเองเป็นมนุษย์ธรรมดามีเกิดแก่เจ็บตาย ถูกมนุษย์ control ควบคุมเรายังเดือดร้อนเลย ต่อไปถ้าโลกทั้งโลกเนี่ย มันถูกกำหนดโดย ดาวเทียม มันจะลำบากขนาดไหน คิดดูนะเกิดมามนุษย์ต่อไปในอนาคต ลองคิดเล่นๆว่า เขาอาจจะฝังไมโครชิป เล็กๆไว้ในข้อมือเรา เหมือนกับฝังตะกรุดหลวงพ่อคูณ นี่หลวงพ่อคูณนี่ตอกเลยนี่แบบเนี้ย วางไว้กับวางไว้กับเขียงนะคุณโยมตอกเปี้ยงลงไปเอาตะกรุดเล็กๆบีบเข้าไปเลย หลวงพ่อเปิ่นเข็มฮะเสียบเข็มเข้าไป เข็ม ศักดิ์สิทธิ์ มีผู้การคนหนึ่ง ผู้การผู้การหนึ่ง ปรากฏว่า เป็นลูกศิษย์ศิษย์เอกหลวงพ่อเปิ่น ไปเอ็กซเรย์คุณโยม ไปเอ็กซเรย์หมอบอกว่า มีพยาธิ ตัวหนอนตัวตืด พยาธิเข็มอ่ะ พยาธิอะไรนะเส้นด้ายนะพยาธิเส้นด้ายขาวๆอ่ะ ประมาณห้าร้อยตัวอยู่ในร่างกายท่าน เอามาดูจริงๆด้วย พยาธิ ท่านก็เลยไปบอกว่าไม่ใช่ครับผมไปฝังเข็ม ศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อเปิ่น ฝังเข้าไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดได้ห้าร้อยเข็ม อ่าเห็นไหม มันไม่แน่หรอกบางทีไมโครชิป ที่มนุษย์สามารถที่จะฝังเข้าไปใน คนเส้นเช่นอายุ สิบขวบฝังเข้าไปเลย กำหนดทุกอย่างอยู่ตรงนั้น กำหนด ดี เอ็น เอ กำหนด ระบบเลือดระบบการทำงาน ให้ยา เจ็บไข้ได้ป่วยรักษาผ่านไมโครชิป มนุษย์จะไปถึงขนาดนั้นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ รู้แต่ว่า ทุกวันนี้มนุษย์ของเราถูกเทคโนโลยี ควบคุมไว้มากแล้ว อิสรภาพก็เหลือแต่จิตนี่แหละ ที่พวกเราทั้งหลายแสวงหาอยู่เนี่ย เป็นอิสรภาพที่อยู่เหนือ เทคโนโลยีเพราะว่าเทคโนโลยีทางจิตเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก มันจะทำให้เราสุขหรือทุกข์ ก็อยู่ที่ จิตของเรา ต่อไม่ให้มีเทคโนโลยีควบคุมเรา แต่มันก็มีกิเลสราคะโลภะโทสะโมหะอิจฉาพยาบาทนินทาสุขทุกข์สรรเสริญได้เสีย ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศควบคุมเราไว้ อืม เราก็ยังเป็นทุกข์ขนาดนี้ ต่อไป ก็จะมี อาจจะมี หลายสิ่งหลายอย่างที่เราคาดคิดไม่ถึง มันมาควบคุมเราจากที่มนุษย์กำหนดเอาไว้ เหมือนที่เราเห็นวัคซีน ไวรัสวัคซีน ควบคุมมนุษยชาติทั่วโลก จะโรคอะไรเกิดขึ้นต่อไปนี้ เราไม่รู้ ว่าเราจะต้องฉีดวัคซีนอะไรอีก เพราะฉะนั้นเรา ก็อย่าประมาทในการดำเนินชีวิต ให้ทุกคนได้ ดำเนินชีวิต ด้วยความไม่ประมาท ในลมหายใจของเรา ความเป็นอริยบุคคลความหลุดพ้นอยู่ที่ลมหายใจ หายใจดีมี กำไร หายใจดีมีต้นทุนหายใจดี มีโอกาสที่เราจะได้ พบ สันติสุขภายใน เราโชคดีมากวันนี้พระอาจารย์บุญทวีเจ้าวาดวัดหินหมากเป้ง ท่านเดินทางมาให้การ อบรมให้การฝึกอบรมแก่พวกเราด้วยท่านอยู่จังหวัดหนองคายเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เทศเทสรังสี โยมเคยได้ยินไหม วัดนี้สวยงามที่สุดอยู่ริมโขง เดินลงไปก็อีกก้าวเดียวก็หล่นตุ๊บแล้ว <laughs> ท่านคุยกับพญานาคได้ที่ริมโขงพญานาค ได้หรือไม่ได้ก็ สอบถามท่านเองก็แล้วกันบั้งไฟพญานาค อาตมาภาพเคย ไปอยู่กับหลวงปู่เทศตั้งแต่สมัยเป็นเณร ตัวน้อย หลวงปู่ท่านพาไปหลวงพ่อน้อย สองพันห้าร้อยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประมาณนั้น ก็วิ่งเล่นอยู่ หลวงปู่ท่านยังเล่าให้ฟังบอกว่า บั้งไฟพญานาคมันขึ้นจากน้ำจริงแต่คนไม่รู้หรอกมันคืออะไร มันคืออะไรคนไม่รู้ไม่ได้เห่อกันวันออกพรรษา มันขึ้นทุกวันพระแหละท่านบอก <laughs> แล้วมันไม่ได้ขึ้นเฉพาะโพนพิสัย มันขึ้นอยู่หลังวัดนี่แหละ แม่น้ำโขงอยู่ตรงไหนเมื่อขึ้นตรงนั้นแหละ ขึ้นทุกเวลาวันพระสิบห้าค่ำก็จะขึ้น ฉะนั้นญาติโยมก็ ลองดูกันละกัน ตามท่านดู ท่านมาจากวัดหินหมากเป้งอาตมาภาพก็ ส่งพระ ลูกพระหลานสามเณรตัวน้อยๆไปฝึกอบรม จากท่าน ข้อวัดปฏิบัติที่งดงาม ในพรรษาเนี่ยมี พระเณร หกสิบเจ็ดสิบเดี๋ยวนี้พระเณรน้อย บางวัด พระเณรก็น้อย แต่วัดของพระอาจารย์บุญทวีอินหมากเป้งเนี่ย ในพรรษานอกพรรษาพระภิกษุสามเณรแน่นตลอดเวลาเพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลายโชคดีมาก วันนี้ท่านจะมาให้ธรรมะ ก็ขออนุโมทนาบุญอำนวยพรต่อไปก็เชิญญาติโยมทุกท่าน กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลและก็รับพรจากพระสงฆ์สืบไป น้องเณรพนมมือขึ้นสวยๆกลางหน้าอกหลับตาลง สำรวม นั่งตัวตรงยืดอก ยะถาพร้อมกันเลย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะหิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปันรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโย สุขีติ ภาวะอภิวันทนาสีลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลัง